มะพร้าวน้ำหอม หอมใบเตยครับ อันนี้ก็สั่งตรงมาจากบ้านแพ้วเลยครับเนี่ยครับ ใส่ลังไปรษณีย์มา2ลังครับ เราสั่งมาจำนวน20ต้น เดี๋ยวจะเอาไปลงที่สระ เนี่ยครับก็ทำอย่างนี้เหมือนกันทุกต้นครับอันนี้ก็ เป็นตัวอย่างครับว่าเราปลูก มะพร้าวน้ำหอมพันเตี้ยอย่างไรครับมาให้ดูกันลงเสร็จ
เรา
ก็รดน้ำครับรดน้ำเรียบร้อยเสร็จทุกอย่างครับ เนี่ยครับเดี๋ยวรอพันมะละกออีกทีหนึ่งครับที่เหลือเนี่ย พื้นที่ฝั่งนี้ กับ ฝั่งนู้นครับสุดเลยเราจะลงมะละกอให้เต็มพื้นที่เลยครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับมาแล้วครับไอ้นี่ มะพร้าวน้ำหอม หอมใบเตยครับ อันนี้ก็สั่งตรงมาจากบ้านแพ้วเลยครับเนี่ยครับ ใส่ลังไปรษณีย์มา2ลังครับ เราสั่งมาจำนวน20ต้น เดี๋ยวจะเอาไปลงที่สระที่นาครับ แล้วก็ยังไปซื้อ อันนี้มาครับ โลโดไมต์ครับเป็นสารปรับสภาพดินครับ ปรับค่า pH ของดินแล้วก็ กันโรครากเน่าโคนเน่าอะไรพวกนี้ครับใช้ดีครับก็บอกใช้ดีแล้วก็ไปซื้อมา จำนวน5ถุงด้วยกันครับ เอาไว้หลังรถครับ ครับ พร้อมกับดินสำหรับปลูกครับอย่างดีครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูอีกทีนึงครับเนี่ย ที่เหลือสั่งมาทั้งหมด20ต้นครับมะพร้าวน้ำหอม ใบเตย ในลังนี้ยังไม่ได้แกะเดี๋ยวแกะให้ดูครับ นะครับสองของ เขาก็จะส่งแพ็คมาลังมาอย่างเงี้ยครับ เอาละเรียบร้อย แท่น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 เนี่ยครับมาก็สภาพอย่างนี้ก็โอเคครับ เนี่ยครับมาอย่างนี้เลยครับ นี่ครับ ถือว่าสภาพดีครับ ครับก็ต้นกำลัง ราคาเนี่ยครับอันนี้ตก ต้นละ80 บาทครับบวกค่าส่งอีก300ครับ ค่าส่ง300เขาคิด2ถุงครับ เลยตก ค่าส่งแพงหน่อย ต้นหนึ่ง80 บาทบวกค่าส่งอีก300ช่วงนี้เขาบอกมะพร้าวราคากำลังดีดเลยครับมะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วครับ ราคากำลังดีดทุกอย่างเลยอันนี้เป็น ใบเตยผมเช็คดูหลายเจ้าแล้วครับถ้าเป็นมะพร้าวน้ำหอมใบเตยราคาจะแพง ตกประมาณ120หรืออย่างต่ำ100ครับพอดีเจอเจ้านี้ ราคา80ก็เลยเอาเลยครับตัดสินใจ เพราะเราเช็คหลายที่แล้วครับ เลยตัดสินใจเอา ก็ราคาคงไม่ห่างกันเท่าไหร่ครับ อาจจะต่างกันนิดๆหน่อยๆ เรียบร้อยครับจำนวน20ต้นเดี๋ยวเราจะเอาไปลงที่สระครับ เรายังมีซื้ออย่างอื่นอีกครับหลายอย่างอยู่ค่อยๆไปลงทีเดียว เดี๋ยวให้ชมกันต่อไป
มะพร้าวน้ำหอมครับ ขั้นตอนก็ยากอยู่สมควรครับถ้าดินไม่ดีอย่างนี้ครับเราก็ใส่ พูริดานก่อนครับดินแถวนี้รู้สึกมีปลวกเยอะครับ เราใช้พูริดานรองก้นแล้วก็เอาดินกลบไปรอบหนึ่งก่อนครับ เอาดินกลบก่อน นะครับกลบไปนิดนึงครับแล้วเราก็เอา โลโดไม้โรยลงไปครับ เนี่ยครับ โรยรอบๆสักถ้วยหนึ่งก็พอครับเนี่ยครับ แล้วก็ตามด้วยดินปลูก คลุกเคล้ากันไป สัก2ถ้วยมีเยอะลงได้ก็เยอะเลยยิ่งดีครับ ดินปลูกเนี่ยนะครับผสมกันไป เอาละพอละ มีน้อยใส่น้อยก่อนเดี๋ยวค่อยเอาใส่เพิ่ม นะครับ แล้วเราก็คลุกเคล้ากันไป ครับแล้วเราก็จะเอา มะพร้าวน้ำหอมพันเตี้ย ลงไปหักด้วยนะ ลงไปครับ หรือออกจากกระสอบตัวแรก รากมัน หักไหม ถ้ามันหักตัดออกเลย โอเค ลงไปอันนี้ มะพร้าว ขนาดประมาณ35เซนครับ แล้วก็ระวางก็ เอียง45องศาครับแล้วก็กลบแค่ครึ่งลูกก็พอครับ เพราะว่ามะพร้าวเวลาเขาโต เขาจะดีดกระโหลกเขาออกเองครับดังนั้นเรากลบแค่ครึ่งเดียวเพื่อเขาจะได้ลงง่าย เขาจะได้ดีดออกง่าย ทับให้มันแน่นๆหน่อย รอบๆลูกเขาเนี่ย เอาปุ๋ยล้องโรยอีกทีนึง เนี่ยครับอยู่อย่างนี้ครับ แล้วเราก็เอาปุ๋ย ขี้วัวลงสักนิดนึงครับไม่ต้องเยอะมากครับสัก2ถ้วยก็พอ เนี่ยครับ โอเคครับนี่แค่นี้พอครับ ถ้าอากาศมันร้อนจัดร้อนมากครับเราก็เอาฟางมากลบอีกทีนึง ฟางจะช่วย เหลือเยอะครับเรื่องทำให้เก็บความชุ่มชื้นของน้ำครับ แต่ช่วงนี้ฝนตกบ่อยครับเรายังไม่เอาฟางมาลงครับ เนี่ยครับก็ทำอย่างนี้เหมือนกันทุกต้นครับอันนี้ก็ เป็นตัวอย่างครับว่าเราปลูก มะพร้าวน้ำหอมพันธุ์เตี้ยอย่างไรครับมาให้ดูกันเป็นอันเรียบร้อยครับเราลง มะพร้าวน้ำหอมพันธุ์เตี้ยใบเตยครับกลิ่นใบเตยเรียบร้อยครบ20ต้นนะครับ ภาพก็ประมาณนี้ครับ เนี่ยครับจะอยู่ประมาณนี้ครับลงเรียบร้อยนี่ อันนี้ก็ต้นเงาะครับ2ต้นเรามาลง2ต้น นะครับปลูกห่างกันก็8 เมตรครับ เนี่ยครับอีกต้นหนึ่ง2ต้นครับ เรียบร้อยรดน้ำเรียบร้อย ดูฝั่งโน้นอีกทีหนึ่งครับ มะพร้าวน้ำหอมใบเตย พันธุ์เตี้ย ของแท้จาก บ้านแพ้วครับ เนี่ยครับ เมื่อเราลงเสร็จ ก็รดน้ำครับรดน้ำเรียบร้อยเสร็จทุกอย่างครับ เนี่ยครับเดี๋ยวรอพันมะละกออีกทีหนึ่งครับที่เหลือเนี่ย พื้นที่ฝั่งนี้ กับ ฝั่งนู้นครับสุดเลยเราจะลงมะละกอให้เต็มพื้นที่เลยครับ